สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ToNCe Channel ครับ ส่วนคลิปแนวนี้ก็เป็นข่าวสั้นแมนยูอีกหนึ่งวัน ในวันนี้แมนยูไม่มีเกมการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็จะมีการแข่งขันเป็น uefa europa league ก็คือคืนวันพฤหัสในสัปดาห์นี้นะครับ ที่จะเจอกับเซบีย่าส่วนคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาคุยเรื่อง เก้า เกมที่เหลือของแมนยูในฤดูกาลนี้นะครับ ที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกนะว่ามันเหลือเกมการแข่งขันกับใครบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาติดตามชมกันนะผมก็จะมาไล่ดูแต่ละนัดที่เหลือนะอีกเก้านัดเนี่ยแมนยูจะเจอใครบ้าง แล้วก็มีโอกาสแพ้ชนะเสมอประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็จะมาไล่รวมแต้มกันว่าแมนยูจบฤดูกาลนี้มันจะเหลือกี่แต้มให้แมนยูเก็บได้นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มกันก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือช่วยกดไลค์ให้ด้วยครับ เพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นยังไงก็ฝากด้วยครับโดยนัดต่อไปนะครับแมนยูจะบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเป็นคืนวันที่ สิบหก เมษายน สองพันยี่สิบสาม ผมคิดว่าเกมนี้ที่แมนยูบุกไปเยือนฟอเรสต์เนี่ยแมนยูก็น่าจะมีโอกาสที่จะสามารถเก็บสามแต้มออกมาจากสนามของนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ เพราะว่า ห้า เกมหลังสุดของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยนะครับเป็นการแพ้สี่แล้วก็เสมอหนึ่งครับเสมอกับวูฟแฮมตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนอกนั้น นอตติงแฮมฟอเรสต์แพ้สเปอร์ สามหนึ่ง แพ้นิวคาสเซิล สองหนึ่ง แพ้ลีดยูไนเต็ด สองหนึ่ง แล้วก็แพ้แอสตันวิลล่า สองศูนย์ นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเลยคือดีนเฮนเดอร์สันจะไม่สามารถลงให้ นอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ครับ เพราะว่าเป็นนักเตะที่ยืมตัวไปจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็สำหรับเกมที่ สามสิบ ผมก็คิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสที่จะชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์พอสมควรนะครับ ก็ในเกมนี้ก็ให้เป็นสามแต้มของแมนยูแล้วกัน ส่วนเกมต่อมาวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนเนี่ย มันจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเชลซี เป็นบิ๊กแมตช์แต่ว่าตอนนี้เกมถูกเลื่อนไปแล้วเพราะว่าแมนยูมีคิวแข่ง เอฟ เอ คัพนะครับ แล้วคราวนี้จะเลื่อนไปน่าจะเป็นตอนจบฤดูกาลนะครับ แล้วก็จะมีแข่งอีกที แต่ว่าดูตามฟอร์มตอนนี้แล้วอ่ะแมนยูเหนือกว่านะครับ แล้วก็ได้เล่นในบ้านด้วยครับผม คือตอนนี้เชลซีห้านัดหลังสุดตอนนี้สามารถเอาชนะเลสเตอร์สามประตูต่อหนึ่งได้เพียงแค่เกมเดียว ส่วนสี่เกมหลังสุดเนี่ยเชลซีไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับ เป็นการเสมอเอเวอร์ตันสองประตูต่อสอง เสมอลิเวอร์พูล ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เปิดบ้านแพ้แอสตันวิลล่าสองประตูต่อศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุดเลยก็คือแพ้วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ คือฟอร์มแย่มาก แล้วก็ตอนนี้มีแฟรงค์แลมพาร์ดเข้ามาคุมทีมชั่วคราวนะครับผมคิดว่าเกมนี้แมนยูก็น่าจะเก็บสามแต้มได้เหมือนเดิมนะ ก็ให้เป็นแมนยูชนะอีกเกมหนึ่งนะครับสามแต้มเป็นหกแต้มแล้วตอนนี้ที่แมนยูจะเก็บเพิ่มได้ ส่วนเกมนัดถัดมาวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนแมนยูจะบุกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่เหนื่อยพอสมควร ถึงแม้ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยจะปลดอันโตนิโอคอนเต้ไปแล้ว แต่ว่า ช่วงนี้สเปอร์สามารถเรียกฟอร์มของตัวเองกลับมาได้แล้วก็ไล่จี้แมนยูกับนิวคาสเซิลเพื่อจะแย่งตำแหน่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็ผมคิดว่าสเปอร์น่าจะใส่เต็มที่แล้วก็แมนยูก็ เล่นเกมเยือนในฤดูกาลนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมคิดว่าเกมนี้มันน่าจะออกไปทางเสมอหรือไม่ก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์น่าจะได้เปรียบนะ ก็ยังไม่กล้าฟันธงว่าแมนยูจะสามารถบุกชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้นะก็เกมนี้ก็ให้เป็นเสมอไปก่อนแล้วกันทำได้ดีที่สุดเนี่ยผมคิดว่าแมนยูน่าจะเก็บหนึ่งแต้มออกมาจากสนามของท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้นะครับให้เป็นเสมอกันไปก่อนนะอาจจะสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งหรือศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับในเกมนี้ต่อมาเลยวันที่สามสิบเมษายนนะครับถัดจากวันที่ยี่สิบแปดเมษายนในแค่สองวันนะครับแมนยูก็มีคิวจะต้องแข่งกับแอสตันวิลล่าอีกแล้วนะคือโปรแกรมถี่มากเกมนี้แมนยูจะเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่านะครับแอสตันวิลล่าช่วงหลังเนี่ยฟอร์มดีมากแต่ว่าถึงแม้ว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยจะฟอร์มดียังไงนะแต่ว่าชื่อชั้นของแอสตันวิลล่าแล้วก็ฟอร์มของแมนยูในบ้านในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับผมคิดว่า แมนยูสู้ได้ในเกมนี้ในเกมที่จะเจอกับแอสตันวิลล่านะให้เป็นแมนยูสามารถเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้แล้วกันนะ นัดนี้ก็ให้ชนะสักเฉือนๆแล้วกัน หนึ่งศูนย์ หรือว่าสองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ให้เป็นสามแต้มของแมนยูนะครับในเกมนี้โอเคหลังจากเจอแอสตันวิลล่าแล้วนัดต่อไปเลยนะครับนัดวันที่ห้าพฤษภาคมนะครับแมนยูเป็นศึกหนักเลยคือต้องบุกไปเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับคือช่วงนี้ไบรตันเนี่ยฟอร์มดีมากๆเลยนะครับห้านัดหลังสุดของไบรตันเนี่ยแพ้เพียงแค่นัดเดียวนะครับในพรีเมียร์ลีกคือแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์นัดล่าสุดสองประตูต่อหนึ่งนะครับสู้แบบสู้ได้เลยครับแพ้แบบสู้ได้เลย คือผมคิดว่าเกมนี้งานหนักสำหรับแมนยูนะที่จะบุกไปเจอไบรตันนะ บางทีอาจจะไปโดนเลยก็ได้นะบุกไปโดนเลยแต่ว่าเกมนี้ก็ให้เป็นแมนยูบุกไปเสมอไบรตันแล้วกันนะครับผมเสมอสัก สองประตูต่อสองไปเอาสุดมันเลยนะต่ออีกเกมอีกหนึ่งแต้ม อ่าผ่านไปห้านัดแล้วเหลืออีกสี่เกมสุดท้ายนะครับผมสี่เกมสุดท้าย หลังจากเจอไบรตันวันที่ห้าเนี่ยวันที่แปดแมนยูแข่งแล้วถัดไปสามวันเนี่ยจะบุกไปเยือนเวสต์แฮมเหนื่อยอีกแล้วนะผมว่านะแต่ว่า แมนยูกับเวสต์แฮมเนี่ยมันเป็นของแสลงต่อกันนะ คือเวสต์แฮมห้านัดหลังสุดก็ฟอร์มดีนะครับจะแพ้เพียงแค่นิวคาสเซิลนะที่เปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิล ห้าหนึ่ง นอกนั้นเนี่ยโอ้เวสต์แฮมสามารถเก็บชัยได้สามนัดแล้วก็เสมอหนึ่งนัดแพ้นิวคาสเซิลแค่นัดเดียวนะผมว่าเหนื่อยอีกแมนยูเอาเป็นเสมอแล้วกันนะ คือ ถ้าจะบุกไปชนะเนี่ยมันก็ลำบากนะสำหรับเวสต์แฮมตอนนี้แม้ว่าแล้วเวสต์แฮมอยู่โซนหนีตกชั้นด้วยนะ ก็ให้เป็นเวสต์แฮม กับแมนยูเสมอกัน ศูนย์ประตูต่อศูนย์แล้วกันเกมนี้เสมอสองนัดต่อแล้วแมนยูนะครับต่อไปหลังจากบุกไปเยือนเวสต์แฮมแล้วแมนยูก็จะกลับมาเล่นในบ้านวันที่สิบสามนะได้พัก อีกห้าวันครับผม ก็จะมาเปิดบ้านเจอกับวูฟแฮมตันในเกมนี้ผมว่าแมนยูสู้ได้แล้วก็สามารถเก็บชัยชนะ ในเกมที่เจอกับวูฟได้นะแล้วเอา เอาเป็นว่าเกมนี้ให้แมนยูสามารถเอาชนะวูฟแฮมตันไปสักสามประตูต่อหนึ่งแล้วกันเกมนี้นะครับเจอวูฟแฮมตัน ต่อมาเกมรองสุดท้ายของฤดูกาลนี้จะแข่งกันวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม เป็นเกมที่แมนยูจะบุกไปเยือนบอร์นมัธ คือบอร์นมัธในช่วงหลังเนี่ยฟอร์มเริ่มกลับมาแล้วก็สามารถขยับหนีพื้นที่ตกชั้นมาได้แต่ว่า แมนยูผมว่าน่าจะมีโอกาสบุกไปชนะบอร์นมัธนะครับให้เป็นแมนยูชนะบุกไปเฉือนแล้วสัก หนึ่งศูนย์ นะครับในเกมนี้ ก็เก็บอีกสามแต้มสำหรับแมนยู มาดูที่เกมสุดท้ายเลยแมนยูจะเปิดบ้านเจอกับฟูลแลมนะครับคือมีประเด็นตั้งแต่ เอฟ เอ ครับแล้วสำหรับฟูลแลมกับแมนยูนะ จะแข่งกันวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นเกมสุดท้ายของฤดูกาลนี้ ผมว่าแมนยูกับฟูลแลมเนี่ย คือถ้าเราดูในเกม เอฟ เอ ครับนะครับฟูลแลมก็ ทำได้ดีเหมือนกันนะแต่คือแมนยูน่าจะ full team แล้วมีทั้งคาเซมิโร่คริสเตียนอีริเซนกลับมาบรูโน่ก็โชว์ผลงานได้ดีตัวที่เอามา backup อย่างซาบิเซอร์ก็เล่นได้ดีครับผม หรือว่าจะเป็นคู่กองหลังอย่างวารานมาร์ติเนสก็ อยู่ในช่วงที่ top form แบ็กซ้ายเนี่ยลุคชอน่าจะหายจากอาการบาดเจ็บมาแล้วช่วงนั้นแบ็กขวาฟานบิซาก้าก็กลับมาส่วนกองหน้าก็ยังเป็นคำถามอยู่ว่าเวคฮอร์สเนี่ยจะได้เซ็นถาวรกับแมนยูหรือเปล่าแต่ว่าถ้าดูตามขุมกำลังแล้วนะครับผมคิดว่าแมนยู สามารถเอาชนะฟูลแลมในบ้านได้แล้วมันเป็นเกมสุดท้ายของฤดูกาลด้วยมันต้องใส่สุดแล้วก็คือพลาดไม่ได้แล้วนะครับในเกมนั้นก็ผมว่าแมนยูสามารถถล่มได้เอาสัก สามศูนย์ เลยก็เก็บสามแต้มไปได้นะเอาล่ะหลังจากที่เราไปดูกันแล้วนะครับว่าแต่ละนัดเนี่ยผมคาดการณ์ว่าแมนยูจะโชว์ผลงานได้ยังไงว่าจะชนะแพ้หรือว่าเสมอแต่ว่าผมไม่ได้ให้แพ้สักเกมนะก็คือ ก็เข้าข้างแมนยูไปหน่อยแต่ว่าถ้าเราดูแล้วเนี่ยแมนยูน่าจะเก็บได้อีกสักยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับพอเราเอายี่สิบเอ็ดเนี่ยมาบวกกับห้าสิบหกแต้มที่แมนยูมีตอนนี้จะเป็นเจ็ดสิบเจ็ดแต้มเจ็ดสิบเจ็ดแต้มเนี่ยถ้าไปดูสถิติในฤดูกาลที่แล้วอันดับที่สามอย่างเชลซีหรือว่าสเปอร์อันดับที่สี่นะครับเชลซีจะมีเจ็ดสิบสี่แต้มแล้วก็สเปอร์มีเจ็ดสิบเอ็ดแต้มนะครับฤดูกาลที่แล้วผมก็คิดว่า แมนยูน่าจะจบอันดับแล้วก็สามารถทำอันดับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในฤดูกาลนี้ เจ็ดสิบเจ็ดแต้มแต่ถ้าหวังถึงแชมป์เนี่ยยังไงก็ไม่ถึงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลเนี่ยเขาไปไกลแล้วนะก็จะมารอดูว่าจะจบอันดับสามหรืออันดับสี่แค่นั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับการคาดการณ์ของเราในวันนี้ส่วนใครที่คิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ข้างล่างได้นะครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้นซีนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือช่วยกดไลค์ให้ด้วยครับเพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นยังไงก็ฝากด้วยครับส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม